สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้มาทดลองตัวเครื่องชาร์จแบตที่ทำจาก ตัวบอร์ด power supply เก่าของกล่องจานดาวเทียมนะครับ ก็มีหลายท่านนะครับคอมเมนต์มาอยากเห็นวิธีการทำนะครับ วันนี้ผมก็เลยมาถ่าย ตัววิธีการทำให้ดูนะครับ ว่าผมเอาอะไรไปใช้แล้วก็ต่อสายยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับ <coughs> อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ ก็คือบอร์ด power supply นะครับ ของในกล่อง จานดาวเทียมนะครับ ปกติมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราเอาบอร์ดตัวนี้มาบอร์ดเดียวนะครับ เพื่อเอามาทำเครื่องชาร์จของเรานะครับ ครับ อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับ ก็คือตัววัดโวลต์วัดแอมป์แบบดิจิตอลนะครับ อันนี้ก็สั่งมาจากแอปขายของ ออนไลน์ทั่วไปนะครับ สั่งมาแล้วก็มีตัว shunt นะครับสำหรับตัวจับกระแสนะครับ นี่เรามาดูจากไอตัวบอร์ด power supply นะครับของกล่องนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับที่เป็น output ออกนะครับ มันจะมี ยี่สิบ โวลต์ สิบห้า โวลต์ กาว แล้วก็ สามจุดสาม โวลต์นะครับ จุดที่เราจะไปใช้ สอง สายก็คือ สิบห้า โวลต์นะครับ แล้วก็กาวนะครับ เดี๋ยวมาดูเลยครับว่าเราต่อแบบไหนครับ เราก็เจาะ ตัวกล่องกันน้ำนะครับ ติดตั้งตัววัดโวลต์วัดแอมป์นะครับ ติดตั้งตัว shunt ให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้สายสีดำนะครับ ที่เราจะใช้ไว้สำหรับไปคีบตัวแบตชาร์จนะครับ สายสีดำเรามาติดตั้งที่ จุด shunt จุดสุดท้ายนี่เลยนะครับ ส่วนสายสีแดงนะครับ สายสีแดงที่จะใช้กับตัวคีบนะครับ เรามาใส่สายเส้นที่ผมบอกผมบอก สิบห้า โวลต์ไปเมื่อกี้นะครับ เอาสายสีแดงมาใส่ กับเส้นที่ สิบห้า โวลต์ แล้วก็เอาสายไฟเลี้ยงของตัว วัดโวลต์วัดแอมป์นะครับ ใส่พ่วงด้วยกันเลยครับ กับตัวสาย สิบห้า โวลต์นะครับ ส่วนตัวสายกราวนะครับ สายกราวเรามาใส่ เส้นสีดำนะครับ ของสายตัววัดโวลต์วัดแอมป์นะครับ ตัวสายวัดโวลต์วัดแอมป์มันจะมี มาให้ทั้งหมด ห้า สายนะครับ สามสายแรกนะครับ แดงกับเหลืองเอารวมกันไปไว้ที่บวกเลยครับ บวก สิบห้า โวลต์ที่เมื่อกี้ที่ผมบอกไปนะครับ ส่วนสายสีดำเอาไปเข้าที่กาวนะครับ กาวของบอร์ด power supply นะครับ ทีนี้มันก็จะเหลือสาย สองเส้นสีแดงกับสีดำ ที่จากดิจิตอล โวลต์แอมมิเตอร์นะครับ เราก็เอา มาเข้าที่พันเลยครับ เอ้ยมาเข้าที่ shunt เลยนะครับ ตัว shunt วัดแอมป์ มาต่อให้เป็นอนุกรม เพื่อให้จับตัวกระแสได้นะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็เอาตัวบอร์ดนะครับ ใส่กาวสองหน้า ติดไว้เลยครับ จัดเก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ ไปลองใช้งานกันได้เลยครับ ก็โอเคครับเพื่อนๆ หลังจากชาร์จมาหลายชั่วโมงแล้วนะครับ ตอนนี้ กระแสอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ชาร์จที่ สิบสี่จุดสาม โวลต์ เดี๋ยวผมจะพอแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าจะชาร์จให้เต็มปกติมันต้องลงไปถึงศูนย์นะครับ เดี๋ยวผมพอแค่นี้ก่อนจะมาดูว่าตัวแบตเตอรี่มันเข้าหรือเปล่านะครับ จะได้รู้ว่ามันใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นครับถอดปลั๊กในตัวเครื่องชาร์จของเราออกก่อนครับ เดี๋ยวเรามาวัดโวลต์ดูนะครับ ตอนแรกก่อนชาร์จมัน สิบเอ็ด โวลต์นะครับ เดี๋ยวดูว่าโวลต์มันขึ้นหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ โวลต์ขึ้นมาเป็น สิบสามจุดสอง โวลต์แล้วครับ แสดงว่าเครื่องชาร์จที่เราทำขึ้นมาเนี่ยสามารถใช้งานชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับ แต่แบตเตอรี่ที่ชาร์จเป็นแบตเตอรี่ลูกเล็กๆนะครับ พวกมอเตอร์ไซค์หรือว่าใช้งานแบตเตอรี่ลูกเล็กๆนะครับ แอมป์ไม่สูงนะครับ จะชาร์จได้นะครับ ก็สรุปใช้งานได้นะครับเพื่อนๆ ขอบคุณครับ